อ่ะ
เอานะ พร้อมก่อนเลย
ว่าเหรอ
เอาเลย
พร้อมกันดิ
ไม่
ยอดกระถินตามนะครับ
เอาว่า
เขียว
โอ๊ย อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืมอร่อย
เอาบ้าง
อร่อยเฮียอร่อยขนลุก
อะไรนะครับ
อร่อยมากเลย
มันเต็มปาก
นี่คือ
มันรู้สึก ร้อนเผาค่ะ
จริงๆไม่ต้องใส่ซอสยังหวานเลยอะ
ใช่หวานมาก
ใช่เพราะว่าถ้าหอยบางที่เขาเอามาเนี่ย
หอยมันมีรสชาติจริงๆเหรอมันรสชาติของหอย
มันจะหวานอยู่แล้วถ้าสดจริงๆคือจะหวาน
เออ
มันจะมีคาวนิดนึงกลิ่นคาวน้ำทะเลครับเพราะว่าไม่มีใช่ไหมเพราะว่า
ไม่แต่นี่ไม่มีเลยอ่ะ มันเป็นกลิ่นน้ำทะเลอ่ะ
ใช่กินน้ำทะเลเพราะว่า มา
กระถินก็อร่อย
ใช่เขาบอกว่าถ้ากินหอยนางรมแล้วตามด้วยกระถินอ่ะกระถินจะหวานทันที
เหรอ
ใช่มัน
ถ้ากินเปล่าๆไม่อร่อย
ใช่ถ้ากินเปล่าๆก่อนกินหอยมันจะแบบ
ใช่ กับหวาน
อ๋อเหรอ
ไม่อร่อยแต่ถ้ากินหอยนางรมก่อนแล้วตามด้วยกระถินนะกระถินหวานเลย
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว เป็นชู
ขอบคุณค่ะกินอะไรกับเพื่อน
แม่ น่าเอา5ตัวราคาโปรโมชั่นเนาะ
อุ้ยโอ้ ทำไมไม่เอา5ตัว ทำไมไม่เอา5ตัว